สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ขอสวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนกกรงหัวจุกพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับวันนี้ได้รับคอมเมนต์มาเยอะมากเลยหลายคอมเมนต์ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี เก่า ที่ยังหนาแน่นและ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะครับ หลายคอมเมนต์หลายคำถามผมเลยจับคำถามมารวมกันมีคำถามหนึ่งที่ค่อนข้างจะเยอะทั้งในเฟซ และในคอมเมนต์ส่วนตัวนะครับคำถามนี้ก็จะเป็นคำถามที่มันจะเหมือนเดิมนิดนึงแต่ว่า เอฟ ซี ถามเข้ามาเยอะ ในหัวข้อเรื่องว่า เราจะมีวิธีการชำนกป่ายังไงให้เชื่องไวนี่คือคำถามที่เพื่อนสมาชิกสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ ผมก็อาจจะมีคลิปไปแล้วแต่ว่าก็อย่างว่า คลิปที่แล้วโทรศัพท์ผมมันเก่า ก็อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนคลิปปัจจุบันนะครับเพราะว่าณเวลาวันนี้ผมได้เปลี่ยนโทรศัพท์มาได้ สองสาม วันแล้วก็อาจจะ คลิปค่อนข้างจะชัดเจนขึ้น ผมก็จะมาบอกวิธีว่า ผมใช้เวลาชำนกป่า กี่เดือน ผมจำไม่แน่ใจนะครับว่าผมชำกี่เดือน ในการเพาะเพราะว่าผมหิ้วบ่อย ปกติแล้วผมจะหิ้วนกออกสนามในยุคนั้นผมหิ้วแทบ ทุกอาทิตย์ และนกผมจะมีการเดินทางทุกอาทิตย์ ถามว่าเวลาที่ผมมีนกป่าครั้งแรก ผมทำยังไง นกป่าเมื่อผมได้มาครั้งแรก ผมก็จะเลี้ยงเหมือนเพื่อนสมาชิกไว้ห่าง ไว้ห่างเขาไว้ห่างพอนกป่าเริ่ม เริ่มจะ นิ่งลงบ้างผมก็จะให้กล้วยให้น้ำอะไรเหมือนปกตินะครับแต่ว่าผมจะไม่ค่อยสนใจห้อยห่างๆเว้นระยะเว้นระยะหมายถึงไม่เอานกป่าอยู่ใกล้นกในบ้านของเรานะครับเพื่อนสมาชิกเพราะว่าผมไม่สามารถไปรู้ได้ว่าไอ้นกป่าน่ะ มันมีอายุเท่าไหร่ผมกำหนดไม่ถูกเพราะว่าผมต่อมาจากป่าและบางทีผมก็แบ่งเพื่อนสมาชิกมาผมก็ไม่รู้เดามันไม่ถูกว่าอายุมันประมาณเท่าไหร่แต่เมื่อใดที่ผมได้นกป่ามาผมจะไว้แยกทุกครั้งไว้แยกก็ห่างประมาณ ถึงสิบเมตรยี่สิบเมตรผมจะไว้อย่างนี้ประจำทุกตัวถ้าถ้าเป็นนกในกรณีนกป่านะครับผมก็จะไว้แยกแบบนี้เสมอ แล้ว มีวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆถามว่า ทำยังไงให้นกป่าเชื่องไวเลิกดิ้นวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ผมไม่เคยบอกใครวันนี้จะมาบอก เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับว่า ผมไม่เคยบอกใครเลยแต่วันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะบอก เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับว่าผมจะใช้วิธี ตัดปีกครับตัดขนปีกทั้งสองข้างนะครับ ถามว่าตัดเพื่ออะไรตัดเพื่อไม่ให้นกเขาดิ้นครับไม่ให้เขาบินชนข้างกรง ถ้าการบินชนข้างกรงจะทำให้เกิดการเสียหายบางที จมูกเขาจะเลือดเพราะว่าเขาชนข้างกรงผมเลยจะแอบตัด คือนกใหม่ คือนกป่าคือนกใหม่ใช่ไหมครับพอได้มาเราก็ค่อยๆจับเขา จับเขาประคองเขาครับแล้วก็ตัดขนปีกเลยครับทั้งสองข้าง ตัดและเขาจะไม่ไม่ตัดขนหางนะครับเขาจะเหมือนนกคุ้มเลยครับ แต่นี่เขาจะโดดอยู่ในกรงไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโดดขึ้นมากินกล้วยไม่ได้ยังไงเขาก็โดดขึ้นมากินได้ปกติครับและเขาจะไม่เจ็บแล้วอย่าไปไล่ตะครุบเขาแรงนะค่อยๆต้อนเขาในกรงนะครับ นี่เป็นความลับสุดยอดผมไม่เคยบอกใคร แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ เอฟ ซี ต้องจำไว้เลยครับ ห้ามดึงขนปีกออกเป็นอันขาดนะครับเราใช้วิธีการตัดขนอย่างเดียวเราอย่าใช้ดึงขนนะครับในเมื่อในเมื่อเราดึงเขาขนเจ็บแต่นี้นกเขาจะจำเราว่าเราอ่ะเป็นคนทำให้เขาเจ็บแต่นี้ยามใดที่เราเข้าใกล้นก เขาก็จะเข็ดเขาคิดว่าเราจะไปดึงขนปีกเขายังไง เอฟ ซี ต้องจำไว้นะครับห้ามดึงขนปีกนก ถ้านกอยากจะเชื่องไวใช้ตัดขนและเมื่อขนเขาขึ้นมาใหม่ประกอบกับเราเลี้ยงเขาใน ใน ในแบบที่เราเลี้ยงนกแต่นี้เขาพอขนใหม่เขาขึ้นเราก็เริ่ม เลี้ยงเหมือนตัวเก่งของเราครับแล้วเขาก็จะสมบูรณ์แต่นี้เขาก็จะเลิกดิ้นครับเพราะว่า เขารู้ว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขา เข้าใจนะครับ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
และถ้ายังไงแล้วฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามว่า ถ้าคนไหนมีคำแนะนำที่ดีหรือว่ามีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็ฝากแชร์ก็ได้นะครับบางทีเทคนิคของเซียนรุ่นเก่าก็อาจจะสู้เซียนรุ่นใหม่อย่างเพื่อนสมาชิกไม่ได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ